ผิดค่ะ ผิดค่ะ
วงจรกลับทางหมุนมอเตอร์โดยตรง Direct Reversing ลักษณะการกลับทางหมุนแบบกลับทางหมุนโดยตรง หมายถึงวงจรสามารถทำการกลับทางหมุนมอเตอร์ได้ทันทีตลอดเวลาที่มอเตอร์ทำการหมุนอยู่ โดยการกดสวิตช์ S2 หรือ S3 และเมื่อต้องการหยุดมอเตอร์ก็สามารถทำได้โดยการกดสวิตช์ S1 Off ลักษณะการทำงานของวงจร 1. Contactor K1 ทำหน้าที่ต่อให้มอเตอร์หมุนขวา และ contactor K2 ทำหน้าที่ต่อให้มอเตอร์หมุนซ้าย 2. เริ่มเดินมอเตอร์ให้หมุนซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้โดยการกดสวิตช์ S2 หรือ S3 และสามารถทำการกลับทางหมุนได้ตลอดเวลา โดยไม่จำเป็นต้องทำให้มอเตอร์หยุดหมุนก่อน 3. เมื่อต้องการหยุดมอเตอร์ให้ทำการกดปุ่มสวิตช์ S1 4. ถ้ากดสวิตช์ปุ่มกด S2 และ S3 พร้อมกันจะไม่มี contactor ตัวใดทำงาน และ contactor K1 และ K2 ไม่สามารถทำงานพร้อมกันได้ เนื่องจากมี interlock contact K1 และ K2 ต่อไว้ก่อนเข้าคอยแม่เหล็กของ K1 และ K2 เพื่อเป็นการป้องกันการลัดวงจร 5. เมื่อเกิดการ overload ขึ้น overload รีเลย์ F3 แบบมี reset ด้วยมือจะทำหน้าที่ตัดวงจรควบคุมออกไป วงจรกลับทางหมุนมอเตอร์โดยตรง Direct Reversing ลักษณะการกลับทางหมุนแบบกลับทางหมุนโดยตรง หมายถึงวงจรสามารถทำการกลับทางหมุนมอเตอร์ได้ทันทีตลอดเวลาที่มอเตอร์ทำการหมุนอยู่ โดยการกดสวิตช์ S2 หรือ S3 และเมื่อต้องการหยุดมอเตอร์ก็สามารถทำได้โดยการกดสวิตช์ S1 Off ลักษณะการทำงานของวงจร 1. คอนแทคเตอร์ K1 ทำหน้าที่ต่อให้มอเตอร์หมุนขวา และคอนแทคเตอร์ K2 ทำหน้าที่ต่อให้มอเตอร์หมุนซ้าย 2. เริ่มเดินมอเตอร์ให้หมุนซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้โดยการกดสวิตช์ S2 หรือ S3 และสามารถทำการกลับทางหมุนได้ตลอดเวลา โดยไม่จำเป็นต้องทำให้มอเตอร์หยุดหมุนก่อน 3. เมื่อต้องการหยุดมอเตอร์ให้ทำการกดปุ่มสวิตช์ S1 4. ถ้ากดสวิตช์ปุ่มกด S2 และ S3 พร้อมกันจะไม่มีคอนแทคเตอร์ตัวใดทำงาน และคอนแทคเตอร์ K1 และ K2 ไม่สามารถทำงานพร้อมกันได้ เนื่องจากมี interlock contact K1 และ K2 ต่อไว้ก่อนเข้าคอยแม่เหล็กของ K1 และ K2 เพื่อเป็นการป้องกันการลัดวงจร 5. เมื่อเกิดการ overload ขึ้น overload relay F3 แบบมี reset ด้วยมือจะทำหน้าที่ตัดวงจรควบคุมออกไป